ກະສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນ ສູ່ໝ່ອງສູ່ບ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ພໍ້ກັບຊ່ອງບ່າວຂວັນຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງ. ຕື່ນເຊົ້າມາກໍຮ້ອນແຮງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນ້ອງມວຍກັບບ່າວຂວັນກໍຊິພາພີ່ນ້ອງໄປຫາຂຸດ ຫາເຂຍ ຫາໜໍ່ໄມ້ພີ່ນ້ອງ. ເຫັນແຕ່ແມ່ໃຫຍ່ເພິ່ນໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເພິ່ນກໍໄດ້ມາແຕ່ລະເທື່ອກໍບໍ່ຄ່ອຍພໍແກງດອກ ສອງເທື່ອໄປຫາຈັ່ງໄດ້ພໍແກງ. ຈະເຂົ້າໄປຫາແນວໃດຈັ່ງໄດ້ພໍແກງພີ່ນ້ອງ ໜໍ່ໄມ້ຍາມນີ້. ນ້ອງມວຍເຂຍກໍໄດ້ກັບມິດຈະເໝາະ.
ໃກ້ຮອດໜ້າໄຮ່ໜ້ານາແລ້ວພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ບ່າວຂວັນກັບນ້ອງມວຍກໍມາກະກຽມໄວ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມື້ວານນີ້ກໍໄດ້. ຖຽງນານ້ອຍເນາະ. ໄອ້ນີ້ຊິເປັນນານ້ອຍຂອງແມ່ນ້ອງເດືອນເພິ່ນເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ປີນີ້ແມ່ນ້ອງເດືອນເພິ່ນບໍ່ໄດ້ເຮັດໄຮ່ເຮັດນາເນາະ ເພິ່ນກໍຊິໃຫ້ບ່າວຂວັນເຮັດ ເພິ່ນວ່າ ເນື່ອງຈາກບ່າວບຸນເພັງເພິ່ນໄປເຮັດງານທີ່ເກົາຫຼີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ບໍ່ມີໃຜພາເຮັດ ເຮົາກໍຊິໄດ້ເຮັດພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ເຮັດຈັກຊິໄດ້ສ່ຳໃດແຫຼະເນາະ. ເຮັດສາມຄົນປີນີ້ ວ່າຄິມນ້ອຍນຳ ທັງຍາກລູກນ້ອຍ ບ່າວຂວັນ ແລ້ວກໍນ້ອງມວຍ ວ່າຄິມນ້ອຍ ສາມຄົນນີ້ແຫຼະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ມາລຸ້ນກັນວ່າມັນຊິແລ້ວບໍ່. <laughs> ຄັນວ່າຍາຍເພິ່ນກໍເຮັດນຳເຮົາບໍ່ໄດ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ເອົາວ່າຄິມນ້ອຍກໍເພິ່ນກໍເອົາບໍ່ໄດ້ແລ້ວ ເພິ່ນເມື່ອຍແຮງ ເຂດຕາຈ່ອຍບໍ່ຢູ່ນີ້ເພິ່ນເມື່ອຍພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ກິນເຂົ້າ 2 ວັນ 3 ວັນແຫຼະ ພາໄປຫາໝໍ ເພິ່ນກະບໍ່ໄປພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ມາເບິ່ງກັນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ກໍໜໍ່ໄມ້ກະບາດໂຕ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໜໍ່ໄມ້ກໍບໍ່ໄດ້ພໍ້ນ້ຳມາແຕ່ພຸ້ນແຫຼະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ດິນກໍແຫ້ງຢູ່ເຄິ່ງໆພຸ້ນ. ຝົນກໍບໍ່ຕົກພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ຊິເຂົ້າໜ້ານາແລ້ວຝົນຍັງບໍ່ມີ.
ทำไมบ่ทันได้จักหนอดพ้นชุ่มพ้นมากพี่น้อง
หาหน่อไม้ไปพี่น้อง มาฮอดนี่ฝนกำลังสิมาไปพี่น้องเอ้ย ทั้งฝนทั้งลมบาดนี้ บ่าวขวัญกำลังว่าฝนบ่ตก ตอนนี้ก็มาไกลเติบแล้วแต่ว่าหน่อไม้ก็บ่ทันเห็นว่าพี่น้องเอ้ยมาก็ได้ก็แห้งพ่อพี่น้อง ถ้าฝนตกจัก 4-5 มื้อก็ คือสิ โป่งอยู่ดอกเนาะ อันนี้มันดินแห้งเกิน ยังบ่พากันได้จักหน่อยพ่อพี่น้องจักหน่อยจักแหนงก็บ่ทันเห็น เมื่อยแต่แย่เมื่อยแต่ซองเมื่อยแต่ หาพ่อพี่น้องเอ้ย นี่คือพี่คือน้องเห็นแหละ ก็หน่อไม้ฮะมันจะไปออกได้จังไดเนาะ หาแต่โดนแต่นานหาก็มาพ่อพ่อพี่น้อง โพดว่า อึดขนาดมาเบิ่งนำกันพ่อพี่น้องนั่นขาวๆแม่นอยู่น้องมวย
หน่อไม้ขาวพี่น้อง อันนี้เขาเอิ้นว่าหน่อไม้ขาวหน่อไม้ที่บ่ทันได้พดแต่ดินเนาะ
พ่อพี่น้อง
อันนี้ก็แม่นพี่น้องเอาอยู่
เอาละ หน่อยก็เอาพ่อพี่น้อง
ผมทำผมซับ
ตอนนี้ฝนกำลังตกพ่อพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งคักๆว่ามันสิใหญ่ส่ำใดเนาะ
โอ้ พี่น้องใหญ่เติบเด้อพี่น้อง เบิ่งมา เดี๋ยวสิซับมันนี่ที่แบบ
ฝนก็มาบ่ฝนขโมย บ่ได้ตากหยังไว้บ่ ถือว่าใหญ่พ่อพี่น้อง ไปลุ้นไปนำกัน
มันเป็นกระปู เด้ หรือว่าเป็นหน่อมันบ่ตั้ง ซับเลย
ถือว่าหมานอยู่พ่อพี่น้อง
อันนี้จะเป็นหน่อไม้ไผ่ป่าเด้อพี่น้อง
หายากสุดๆเนาะ
หน่อไม้ขาวพี่น้องเอ้ย มันมีอีกยอดหนึ่ง
ยังมีอยู่พ่อแม่พี่น้อง
อันนี้ก็ข้าวคือกันพี่น้องแต่ว่าข้าวกับปูดหน่อยเนาะแต่ก็เฮาก็สิจัดการเลยเพราะว่าเฮาบ่ได้น้ำไม้พี่น้อง ฝนก็ตกมาเลย อู้แต่มันดีใจค่ะฝนตกพี่น้องเอ้ย โกย ซับเสลียงพี่น้องเอ้ย
ได้จัก3-4ยอดนี่ก็คือสิพอแกงดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาบัดมาพ้อกับยายลิ้นเพิ่นพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีพี่น้องมาหาหน่อไม้
มาเจอกันจนได้
หากระไดหน่อไม้สองอันนี่น้อยนี่ได้อันใหญ่อันเดียวนี่
ป้าโทรไปเอาอยู่ไสอะนะ
โอ้ยเลาะมาแต่นี่วางนี่โง่หน้าอันนี้นะ
บอกมาเลยค่ะ
หน้าบ่าวซักนี่ ว่าคือพ้นโกโก้กันยางไวๆมาแล้วเหรอยะ
พ่อเพิ่นพ่อพี่น้อง พังนั่นเด้ไปแล้วบ่
บ่ท่านจะไป
โอ้เพิ่นมีคันกอเนาะผู้
คือกันโกมานำได้
ไปพี่น้องหากันต่อเฮา น้องมวยเพิ่นพ่อพี่น้อง
ขี่นูไม่ได้ขี่ยัง นี่นะน้อง โดนๆเพาะเถอะหนึ่งพี่น้องเอ้ยเพาะก็เพาะบ่หลายแล้วก็นอนบ่ใหญ่
มาเบิ่งกันพ่อพี่น้อง
หน่อไม้อันนี้สิเป็นหน่อไม้ไปบ้านเด้อพี่น้อง
โอ้อยู่ทางใน
โอ้สามแหนง
โอ้ซ้ำโน่เจ้า
สามหน่อ
ผมไปอยู่ข้างนะที่ ปาดงามอันนี้
นี่เอาตัวนี้ไป
มันก็จะเห็นบ่คักเด้อพ่อพี่น้อง แต่ก็ต้องขอโทษขออภัย ได้บ่ละบาดนี้
เอาค่ะ แมงมันพี่น้องอันนี้
ยายลินเพิ่นกลับก่อนแล้วพ่อแม่พี่น้อง <laughs> เหลือบ่าวขวัญกับน้องมวย มันบ่ทันเห็นบ่ทันได้เนาะ โอ้ มีหอยเชอรี่ได้แน่นี่
โอ้ แนงอยู่ลุ่ม
หวังว่าสิได้หน่อใหญ่ๆ ก็บ่ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่าวขวัญหาสะออนปลาพ่อแม่พี่น้อง น้ำไผประธานบ้านสีสว่างพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ปลาหลายขนาด นี่แหละพ่อแม่พี่น้อง หน่อไม้ที่ว่าหากันมากะได้ส่ำนี้แหละเนาะ กะส่ำนี้กะถือว่าได้ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าหน่อไม้บ้านเฮาอะ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าแล้ง มันอึดพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าไผก็หาเนาะ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าแล้ง ช่วงหน่อไม้บ่ป่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ถ้าว่าฝนฮำแน่กะสิหลายอยู่ดอกเนาะ ช่วงหน้าฝนมันสิขมน้องมวยเนาะ คนก็สิบ่ค่อยกินปานใด โพด <laughs> โพดว่าหน่อไม้พ่อแม่พี่น้อง มันดูว่ากอเขียวบ่หันสิเขียวก็บ่มี เพราะว่าถ้าแถวนาบ่าวขวัญพ่อแม่พี่น้องก็สิบ่ค่อยมีเนาะ น้ำมันแห้ง น้ำห้วยนี่ก็แห้งแห้งพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็พี้แหละ มาทางบ้านสีสว่างพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พระประธานสีสว่าง เหลือแค่สองคนพ่อแม่พี่น้อง ปาลินเพิ่นว่าบ่ไหว กลับก่อน มันแห้งมันแล้งเพิ่นว่า จะได้ก็พ้อกันโอกาสหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้อง สบายดี หาหน่อไม้ยามเช้าๆ พี่น้องเอ้ย